บทอาขยานไก่แจ้
ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแจ้ กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงวังเวงบรรเลงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้ มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย
ขอฟังอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ ขอแบบเสียงดังๆได้ไหมคะ อ่ะ บทอาขยานไก่แจ้เริ่ม
ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแจ้กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงวังเวงบรรเลงดัง
หืม อะไรนะ ฟังเพียงอะไรนะ
บรรเลง
<laughs> เมื่อกี้ออก <laughs> เมื่อกี้ออกเป็นวังเวงใช่ไหม ฟังเพียงวังเวงใช่ไหม โอ้ยวังเวงน่ากลัวเลย อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ไปซ้อมมาก่อนเนาะ ขอ เดี๋ยวค่อยมาสอบอ่านกับคุณครูใหม่นะคะ ไปซ้อมมาก่อนนะคะ คราวนี้ไม่วังเวงแล้วนะ ไม่วังเวงนะคะ อ่ะไปเก่งมาก